โอ้ของเดิมก็สามร้อยกว่าเลยเหรอ แรงม้าอยู่ที่สามร้อยสามสิบเจ็ดแรงม้า torque อยู่ที่หกร้อยสี่สิบสองนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง เฮ้ย
ดับเอง
พังแล้วมั้ง เฮ้ย ดับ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  เปิด on ดิ เอารีบรีบเตรียมดับนะ โอ้ดับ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 โอ้พังเลย ยังไม่ได้ขับเลยนะเนี่ย ถ้าอยู่บนถนนก็เรียบร้อย บอกลูกค้ากันเลยว่าตอนนี้ต้องสไลด์กลับไปทำที่อู่ก่อนละตอนนี้เราอยู่ที่ไดโน่แล้วนะครับ โอ้ของเดิมก็สามร้อยกว่าเลยเหรอ ขำอะไรอ่ะ
โอ้ยยังไม่เปิดกล่องเลย
เฮ้ยปิดกล่องนะ ปิดอยู่หรือเปล่า อันนี้ของเดิมเขาใช่ไหม เขาจูนมาหมดแล้ว
นี่น่าจะปิดแล้วขอดูอ่ะ
อ้าวอะไรของมึงเนี่ย โอ้ทำอะไรไม่ดูให้เรียบร้อยเลย
ศูนย์ศูนย์
โอเค เอาเร็วๆ เปลี่ยนกล่องเป็นกล่องอันนู้นก่อนสีดำ โอเคนะฮะ ตอนนี้เรามาขึ้นไดโน่ครับ เรามาดูแรงม้าเดิมๆที่เขามาก่อน นี่เลยนะ
Okay.
อันนี้แบบสดๆเลย แรงม้าอยู่ที่สามร้อยสามสิบเจ็ดแรงม้า torque อยู่ที่หกร้อยสี่สิบสองนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง นี่ให้ดูกราฟชัดๆก่อน กราฟก็ถือว่าสวยนะครับ แต่ว่าติดช้ากว่าจะเต็มกว่าจะอะไรก็นิดนึง เขามีกล่องมาสองใบนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองอีกใบหนึ่งอยู่
Okay.
อ่ะ มันเคกยังวะ
นั่นแหละสิเก่งวะ
เอาเร็วเลย เฮ้ย
ดับเอง
พังแล้วมั้ง เฮ้ย ดับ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  เฮียอะไรวะ แอร์เหรอ
แล้วเฮีย
แอร์เหรอ
ครับ
ปั๊มแตกเลยสัตว์
เฮียรันเดียวเอง
ดับก่อน ดับก่อน
ดับแล้วดับแล้ว
น้ำมันดีเซล
อืม เนี่ยนะสมมติผมเห็นมันออกมาจากท่อเนี้ย เนี่ยในท่อดำๆที่เข้าปั๊มมาใช่ป่ะ
ไหนวะ
ล่างๆอ่ะ ใช่ป่ะ นี่ ท่อแข็งหมด
เปิด on ดิ เอารีบรีบเตรียมดับนะ
Okay.
โอ้ดับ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 
ปั๊มแตก
ไม่แตกยังไม่ได้เหยียบเลย ออกจากเกลียวนี้ตัวไหนอ่ะ
ลองใส่กล่องเดิม
ไม่ไม่ไม่หลบดิหลบก่อน จะดูยังไงได้วะมันพุ่งมันพุ่งจากแถวแถวเนี้ย
เอาเปิดรอนี่ดูดู
แกไปอยู่ฝั่งนู้นนี่ เอาเนื้อไปพัดลมก่อน
เอายัง พ่อ ข้างล่างปั๊มครับ
ไม่ใช่ปั๊มมันออกตรงเกลียวล่าง
ร่องปั๊มเลย ท้องนี่
ออกจากตัวแป๊บนั้นแหละ
นี่นี่นี่ ท้องนี่เลย
ไม่ใช่ตรงนั้นมันออกจากเกลียวมีประแจลองขันดูก่อนไหมสิบสี่สิบห้าน่ะ
ไหน
น้ำมันเข้าปั๊มอ่ะเส้นนี้ เห็นไหมน่ะหลวมโถ
ได้ในกล่องเครื่องมือลงเลย
ตายตายตายถ้าจูนบนถนนก็ลื่นหัวแตกหัวแตน พัง
ดีแม่งลื่นตอนออกไปลองวิ่ง
ระเบิด แล้วพี่เขาบอกจูนให้หนักๆไปเลยไอ้เฮียนี่ยังไม่ได้จูนเลยก็เล่นกูซะแล้ว ขอยืมประแจหน่อยพี่ไม่งั้นนานนะ แต่เดี๋ยวรอเจ๋งยืมประแจแก้ไขก่อนนะครับได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวรู้กัน
Okay.
จะไป ใครออกแล้วเอาสายใส่ขวดดีกว่าถ้างั้นอะง่ายกว่า
ปั๊มแตก
รู้ได้ไง
แตกเลยเหรอวะ นี่ดูดิเสื้อ แตกเลย
โอ้ปั๊มพังเลย
โอ้ยเหี้ยก็ก็เขาบอกกล่องเนี่ยปั๊มแตกสามลูกแล้ว
เหรอ ยังไม่ได้ขับเลยนะเนี่ย โอ้ตายห่า
เครื่องสามตัวปั๊มสามลูก ดีนะถ่ายคลิปไว้ เดี๋ยวไม่งั้นซวย
ถ้าอยู่บนถนนก็เรียบร้อย
เผลอๆจังหวะแม่งแตกเข้ายาง
โทรบอกพี่เขาหน่อยปั๊มระเบิดแล้ว
มีเบอร์เขาปะจะเบอร์เขาไม่ได้มันโทรมาหลายรอบ
ต้องสไลด์ด้วยเนี่ยประเด็น บอกลูกค้ากันเลยว่าตอนนี้ต้องสไลด์กลับไปทำที่อู่ก่อนละ
Okay.
รื้อปงรื้อปั๊มเปลี่ยนไล่ล้างถังใหม่หมด
ปั๊มสามโลมั้งอะ
อืม อ่าโทรหาตองรอเลย สไลด์อย่างเดียว ไม่จบว่ะคลิปนี้ไม่จบนี่ อี พี สองนะ อี พี สอง
ฮัลโหลพี่โทรจากร้านว่านะ อ่าตอน อ่าเดี๋ยวพี่คุยก็ได้
ฮัลโหลพี่
ครับ
เอ่อข่าวร้ายพี่
ว่า
ปั๊มพี่ระเบิดเลย
อืม
ใช่ พี่แตกมาสามลูกแล้วเหรอ
ใช่
อ่า นั่นแหละพี่ <laughs> น่าจะต้องล้างยกล้างถังใหม่เปลี่ยนปั๊มอะไรใหม่หมดอะพี่ ยังไม่ทันได้ได้จูนอะไรเลยพี่
อืม
ใช่เดี๋ยวแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยต้องสไลด์กลับอู่ก่อนเพราะว่าไม่รู้จะเอากลับยังไงปั๊มมันแตกน้ำมันมันรั่วด้วยเปิดออนไม่ได้เลย มันไม่ได้แตกธรรมดามันระเบิดเลยอะไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร
คือ เออมันเป็นเพราะอะไรมันแตก
ของพี่มันหลายรอบใช่ไหมผม
ระบบน้ำมันมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไล่ดูใหม่หมดเลยพี่ถ้างั้นเอาชัวร์คือผมต้องดูแต่ว่าเบื้องต้นอะผมดูสายดูอะไรให้หมดแล้วมันก็ปกตินะแต่ว่าเราไม่ได้เห็นข้างในไงเราเห็นแต่ภายนอกพี่นึกออกไหม
อ่า แต่ว่ายังไม่คือแตกมาสามลูกนู้นคือว่า แล้วก็ผมมาไล่ใหม่อีกทีนะ
อืมเดี๋ยวผมรื้อล้างไล่ใหม่หมดเลยดีกว่าพี่เพราะว่านี่ยังไม่ได้ทันได้ลองเลยผมถ่ายคลิปไว้ด้วย <laughs> ยังไม่ได้จูนยังไม่ได้
ได้ได้ได้
ยังไม่ได้เปิดกล่องเลยผมถ่ายคลิปไว้ตั้งแต่แบบออกไป test ก่อนแล้วช่วงล่างไม่ได้แล้วเราก็ถ่าย อี พี สองมาขึ้น dyno อะไรแบบเนี้ย ก็เลยว่าจะวัดของเก่าก่อนว่าได้เท่าไหร่อะไรแบบนี้ไง แล้วแล้วกะว่ากำลังจะเริ่มจูนเริ่มอะไรไม่ยังไม่ทันทำอะไรเลยไปซะก่อนแล้ว
ครับ
ก็เลยบอกพี่เบื้องต้นก่อนว่าปั๊มมันปั๊มมันแยกทางเลยเดี๋ยวผมต้องเรียกสไลด์มาไปที่อู่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวรื้อดูแล้วก็
ครับครับโอเค อ๋อ
ไล่ถังตั้งแต่ระบบอะไรใหม่หมดเลยเพื่อความชัวร์พี่ ไหวไหมล่ะจูนไหวไหม
ไม่ใช่
ว่าจูนเนอร์จูนไหวไหมถามสิ
มันได้กลิ่นแล้วมันส่ายหน้าเลย
ข้างล่าง
อืมน้ำเปล่า ฉีดน้ำเยอะไปหน่อยไหมเนี่ย
ไดโน่พี่ใหญ่เขามีเวลาให้เรากี่นาทีนะ
สี่สิบห้านาที
สี่สิบห้านาที
ใช่
แล้วแล้วแล้วไปทำอะไรอะไร
เขาให้ ไดโน่พี่ใหญ่เขาให้เวลาเราสี่สิบห้านาที
ใช่
พี่ใช้เวลาไปกี่นาที
ใช้เวลาประมาณห้าหกนาที
เป็นไงสุดยอดไหม สุดยอดไหม
ก็ สุดยอดครับ
กินเป็นไงตอนนี้กิน
กลิ่นหึงเลยครับ
<laughs> อึ้ง
ผม ไม่ไม่ชงชันคนลง ข้างล่างนะครับ
อ๋อไม่ใช่ผมลงก็ไม่เป็นไรครับฝากดูแล
ผมไม่รู้จะพูดยังไงต่อ
เรียบร้อย <laughs> พี่มาอย่างนี้ก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อแล้ว โอเคนะฮะยังไม่ทันได้จูนส้นตีนอะไรเลยครับปั๊มระเบิดไปเรียบร้อยแล้วแล้วมันไม่ได้แตกธรรมดานะผ่าครึ่งเลยนะ โอเคเดี๋ยวสไลด์ไปอู่เลยฮะก็เรียบร้อยครับอันนี้คือยังเป็นกล่องเดิมของลูกค้าอยู่นะฮะนี่เรายังไม่ทันได้เพิ่มความชิบหายอะไรเข้าไปเลยแล้วลูกค้าดันสั่งเราด้วยเอาให้สุดไปเลยพี่
มีโทรมาย้ำด้วย
มีโทรมาย้ำด้วยเต็มที่เลยนะผมเอาผมไม่ได้เอาไว้ขับเล่นไงผมเอาไว้
เออจูนจูนที่
ซิ่งอย่างเดียวเลยคันนี้ แหมพี่เอ้ยพูดแล้วก็นะ ยังไม่ได้จูนเลยแม่งคอมยังไม่ได้เปิดเลยคอมกูอยู่ไหนไหนไหนโชว์ดิคอมกูอยู่ไหน นี่ ดูดิคอมยังเอ้ย
ยังไม่ได้เสียบกับกล่อง
ยังไม่ได้เสียบสายจูนแต่เปิดหน้าไว้เฉยเนี่ยโอ้
โอ้เกมก็ไม่ได้เข้าด้วย
โอ้ตายตายตาย หัวจะปวด
เจ๊กเจ๊กนี่แหละ
โอเคโอเค
รู้ไหมก่อนจะขึ้นเกียร์
เจอกัน อี พี ต่อไปพังยับเยินยู่ยี่บูบี้อู้อี้เลยครับอืมไม่เคยเจอปั๊มแตกขนาดนี้ ไม่เคยเจอระเบิดขนาดนี้แล้วมันไม่ได้หนักหนาสาหัสขนาดนี้ ก็ต้องมาเดาอ่ะเดี๋ยวรื้อแล้วก็เดาอีกทีนึง
เฟืองไม่ดีแบบไม่หอน
แต่ก็ต้องรื้อหมดแล้วแหละตอนนี้ถังน้ำมันถังน้ำมันยกล้างใหม่หมดต้องเปลี่ยนฝาหน้าด้วยประเด็นอ่ะเฟืองก็ต้องเปลี่ยนเหยียบไปนิดเดียวเองยังไม่ได้ได้ซัดเลยเหมือนกอรอบค่อยๆไล่เกียร์
ปั๊มน้ำมัน กล่องดำเหรอ